ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนล ชาแนลมีชีวิตนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาเนี่ย ข้าวมันไก่นะครับข้าวมันไก่ตอนนี้เราก็เตรียมไก่ไว้สองตัวนะครับ นี่เนี่ยไว้กินนะครับ สูตรนี้จะทำกินเองก็ได้ทำขายก็ได้นะครับ นี่เขาล่างไก่ <coughs> ล่างในต้องอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็เอาเจียกมัดติ มัดตีอันใต้ปีกนะครับ เพื่อจะเอาไว้ห้อยนะครับ เราเอาต้มเสร็จแล้วก็เอาห้อยไว้ให้มันยัดน้ำนะครับ ครับผมตอนนี้เขาก็ตั้งหม้อต้มน้ำนะครับตั้งไฟให้มันเดือดนะครับ เดือดเสร็จเดี๋ยวเราเอาไก่ลงไปต้มนะครับ นะครับตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วเราเอาไก่ลงไปต้มได้เลยครับ ครับเดี๋ยวเราก็ต้มแล้วไว้ปิดฝานะครับ ครับคนใดที่ทำข้าวมันไก่บะจ่างหรือว่ากำลังฝึกทำนะครับพอคลิปไปด้วยกันแล้วก็ย่าไปด้วยกันก็ได้ครับจดวัตถุดิบอุปกรณ์อย่างไว้เดี๋ยวเขาก็ไปย่านะครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นการเนี่ยน้ำซอสนะครับน้ำจิ้มนะครับ น้ำซอสน้ำจิ้มนะครับ มีน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำ เต้าเจี้ยว ขิง น้ำตาลนะครับ รสดีผงชูรสนะครับ แล้วก็ต้มเพื่อน้ำมันเดือดนะครับ แล้วจิ้มพอเอารสชาติตามต้องการนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ครับผมตอนนี้น้ำซอส ใส่น้ำจิ้มเขาก็เรียบร้อยนะครับ ต้มให้มันเดือด เดือดเสร็จก็เอามาพักไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาก็ไปปั่นน้ำจิ้มนะครับปั่นพริกอย่างนะครับ ครับน้ำพริกปั่นน้ำจิ้มก็เตรียมบะขามเปียกนะครับบะขามเปียกล้างล้างน้ำให้เรียบร้อยนะครับเขาก็เอามาต้มนะครับ ต้มน้ำร้อนให้มันร่วนก่อนนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นไก่ที่เขาต้มไก่ที่เขาต้มไว้นะครับ น้ำเดือดสะบุนสะบุนนะครับเดี๋ยวเขาก็ตักเอาน้ำหน้ามันออกนะครับเอามาไว้เนี่ยเป็นน้ำเนี่ยข้าวข้าวมันไก่นะครับ ตักเอาน้ำที่ลอยตั้งหน้านะครับน้ำหน้ามันที่มันมันนะครับ ตักเต้าได้จำนวนที่ต้องการนะครับ นี่เขาก็เตรียมหม้อหุงข้าวมันไว้นะครับ ใช้หม้อหุงข้าวก็ได้นะครับใช้สูตรวิธีเดียวกันนะครับเอา มันมันไก่นะครับลงไปคั่ว ให้เกรียม เกรียมสักหน่อยนะครับ มันจะเนี่ยให้เนี่ยข้าวมันหอมนะครับ ตอนนี้เขาก็ คั่วมันให้มันเกรียมก่อนนะครับ ครับผมหลังจากที่เราคั่วมันไก่ ให้มัน เหลืองเหลืองกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาน้ำมันลงไปเติมมันสักหน่อยนะครับแล้วก็เอาหอม หอมขาวนะครับหอมขาว ลงไปคั่วนะครับคั่วให้เหลือง ตามด้วยขิงกับรากผักชีนะครับ ขิงรากผักชีนะครับ ไปคั่วด้วยกันครับ ตามด้วยข้าวข้าวที่เราล้างน้ำเรียบร้อยนะครับ เอาลงไปคั่ว ในหม้อด้วยกันครับ ตามด้วยน้ำซุปนะครับน้ำซุปน้ำหน้าที่น้ำต้มไก่ตะกี้นะครับ ครับผมการเติมใส่น้ำนะครับใส่น้ำเขาเพิ่มน้ำหนักกว่าเข้าหนึ่งส่วนนะครับ เข้าสองก็เป็นน้ำสามนะครับ เข้าหนึ่งกับน้ำสองนะครับ เพิ่มน้ำขึ้นมาหนึ่งส่วน เซตกับปรุงรสนะครับ ด้วยรสดี ซีอิ๊วขาว ปลาเขียว ซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสันนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นพริกที่เราเตรียมไว้ จะเอาไปปั่นผสมกับน้ำซอสที่เราต้มตะกี้นะครับ ส่วนผสมก็มี น้ำมะขามที่เราต้มไว้ครับน้ำมะขาม พริกเขียวพริกเขียวพริกแดง หอมขาว เต้าเจี้ยว น้ำตาล ขิง แล้วก็เอาไป ปั่นนะครับ ปั่นให้ละเอียดนะครับ พอปั่นละเอียดเสร็จเราก็เอามา ผสมกับน้ำซอสที่เราต้มไว้ เอาไปเนี่ยเป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะครับ ครับผมนี่ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เอามาเป็นจะอี้นะครับ เราก็ตักใส่ถ้วยน้ำจิ้ม ผสมกับน้ำซอสเนี่ยนะครับ น้ำซอสที่เราต้มไว้ เติมขิงหน่อย เติมพริก ซอยหอมขาวใส่ เอาเอาราดใส่ข้าวมันไก่ได้เลยครับ ครับนี่ก็เป็นผักชี ผักชีต้นหอมนะครับ ผักป๊อบต้นหอม เอาไว้โรยใส่ในน้ำซุปนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นไก่ที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สุกแล้วครับ เราก็ตักเอามาพักไว้ให้มันยัดน้ำนะครับ ครับน้ำที่เหลือจากการต้มไก่เราก็เอามาย่าเป็นน้ำซุปนะครับ ใส่ รากผักชีนะครับ แล้วก็ปรุงรส ตามต้องการเลยนะครับ รสชาติ ครับผมตอนนี้ข้าวของเขาก็สุกแล้วนะครับ หลังจากติดแต่เขาเติมน้ำก็ ใส่ไฟไว้ประมาณสิบห้านาทีครับ สิบห้านาทีก็ปิดไฟ แล้วก็อบไว้ประมาณห้านาที รวมเป็นยี่สิบนาทีครับ เรามาเปิดดู ข้าวก็จะฟูขึ้นหม้อนะครับ ตักตัก ครับผมสำหรับคลิปเนี่ยข้าวมันไก่ในวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องยันต์ชาแนล ชาแนลมีชีวิตครับ ขอบคุณครับ
เปิดกล้องอยู่กะ อร่อยนะ
น้ำจิ้มมันจะเผ็ดเป็นไรเผ็ดกันนะ
เนี่ย
สอง